สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมการุณชางประยูรครับในรายการ Give Me Five ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการปวดศีรษะครับบางคนครับตื่นเช้ามาก็ปวดกลางวันก็ปวดเย็นก็ปวดนะครับหรือบางคนครับบอกว่าปวดศีรษะข้างเดียวครับเป็นอาการของโรคไมเกรนหรือเปล่านะครับวันนี้ครับเราจะมาไขข้อข้องใจกันครับและจะมาคุยกันในประเด็นของไมเกรนครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติครับจากรองประธานกรรมการบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดครับนาวาอากาศโทนายแพทย์จักรพงศ์ไพบูลย์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับพูดถึงเรื่องของไมเกรนนะครับคุณหมอครับช่วงนี้เนี่ยเขาบอกหลายคนเนี่ยปวดหัวบ่อยจริงๆแล้วไมเกรนเนี่ยมันคืออะไรครับคุณหมอครับ
ครับ มันคือปวดหัวบ่อยๆนี่แหละครับ
คือปวดหัวบ่อยๆนี่คือเขาเรียกว่าไมเกรน
ไมเกรนเป็นโรคชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมักจะมีอาการปวดหัวบ่อยๆ
ครับ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเวลาปวดก็มักจะปวดข้างเดียวแล้วก็เต้นเป็นจังหวะ
ครับ
เป็นมายาวนานแต่ว่าเป็นบ่อยๆฮะ
เต้นเป็น ครับ ครับคือวันหนึ่งอาจจะปวดมากกว่าหนึ่งครั้ง
ใช่ฮะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเป็นเยอะทีเดียว บางคนก็วันสองวันเป็นทีนึงสองสามวันเป็นทีนึง
ครับ
บางคนก็เป็นสองสามเดือนทีนึงแต่ว่าที่ลักษณะที่เป็นคือทุกครั้งก็จะปวดแบบเดิม
ครับ อืม
ซ้ำเดิมทุกประการ
ครับคุณหมอครับการปวดศีรษะแบบไมเกรนเนี่ยมันต่างจากการปวดศีรษะแบบธรรมดาไหมครับ
ครับ ต่างครับ คือปกติแล้วไมเกรนจะเป็นซ้ำๆ เวลาหายก็หายสนิท
ครับ
เวลาเป็นก็เป็นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับ
แต่ว่าความแตกต่างมันคือว่ามันมียาที่รักษา
ครับ
และมียาทั้งกินป้องกันฮะ แต่เราจะทึกทักว่าเราเป็นไมเกรนไม่ได้ เราจะต้องไปตรวจก่อนเสมอฮะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันมีโรคปวดหัวที่อันตราย เราจะต้องแยกออกไปจากไมเกรนก่อน
ครับคุณหมอเราสังเกตได้ไหมครับว่าเช่นปวดหัวปกติมันปวดมึนๆตึงๆหรือปวดไมเกรนจะปวดตุบๆหรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ เราต้องไปตรวจถ้าเราปวดหัวบ่อยๆนะฮะ เพราะว่ามันมีโรคปวดหัวจากหลายๆอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเราปวดแถวๆขมับแถวหน้าเนี่ยมักจะเป็นจากตา
ครับ อืม
เช่นตาเราสั้นยาวไม่เท่ากัน
ครับ
หรือตาเอียงเขเหล่ส่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็จะปวด ลักษณะปวดหัวจากตานี่จะเห็นได้ง่ายๆ เวลาที่เราอ่านหนังสือหรือดูหนังแล้วเนี่ย มันจะปวดมากขึ้น
ครับ
ตอนเช้าไม่ปวด พอดูแล้วก็จะปวด ใช้สายตาแล้วจะปวด
อืม
ยังมีปวดหัวจากไซนัสอักเสบ
อืม
ซึ่งมักจะมีอาการไอมีกลิ่นปาก
ครับ ครับ
เพราะว่าในกระโหลกหน้าเรานี่จะมีโพรงอยู่ข้างในนะฮะ เป็นกระโหลกที่มีโพรง
ฮะ ครับ
มันจะเป็นโพรงของไซนัส เวลาอักเสบก็จะเป็นหนอง ทำให้ปวดหัวบริเวณหน้าแถวหัวนี้ได้
อืม อ๋อ
ยังมีแถวท้ายทอย
ครับ
ท้ายทอยนี่ก็เป็นจากความดันโลหิตสูงได้อีกเป็นตอนเช้า
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็เป็นจากความเครียดก็ได้
ครับ
ยังมีปวดหัวจากนอนตะแคงตกหมอนดูคอมพิวเตอร์มากๆก้มคอมากจะปวดที่คอและขึ้นหัวอีก
ครับ
หูน้ำหนวกก็ปวดหัว
อืม
ดังนั้นจะเห็นว่าเวลาเราปวดหัวต้องหาคุณหมอก่อนเพราะโรคที่พูดพูดมาเนี่ยรักษาได้ง่าย
ครับ
เวลาที่เราหาสาเหตุไม่เจอแล้วแล้วก็มีอาการเหมือนไมเกรนคุณหมอจึงจะบอกว่าเป็นไมเกรนครับ
ครับ อืม คุณหมอครับ สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่บอกว่าเป็นไมเกรน ทำไมต้องปวดหัวข้างเดียว
เพราะว่าส่วนมากมันมักจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามีบางคนปวดสองข้างนะฮะ
ครับ
ส่วนมากจะปวดข้างเดียวแล้วเต้นเป็นจังหวะ
ครับ
ครับทำไมถึงปวดข้างเดียวใช่ไหมฮะไม่ทราบ
ใช่ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเอง
แล้วเจาะจงไหมครับว่าเวลาปวดเนี่ย การเป็นไมเกรน ปวดไมเกรนเนี่ยต้องปวดยังไง ปวดขมับ หรือปวดหางคิ้ว หรือว่า
ส่วนมากจะปวดข้างเดียวทั้งหัวครึ่งซีกเลยฮะ
ปวดทั้งครึ่งซีกทั้งศีรษะ
ใช่ฮะบางคนจะปวดสองข้างแต่ส่วนมากจะข้างเดียวแล้วปวดเต้นตุบตุบตุบแล้วก็จะนานไม่แน่นอน
ครับ
บางคนก็จะเป็นถึงครึ่งชั่วโมง
อืม
ส่วนมากอย่างน้อยนี่ครึ่งชั่วโมงนะฮะบางคนเป็นถึงสามวัน
ครับ
ฮะแล้วก็เวลาเป็นก็มักจะมีคลื่นไส้อาเจียน
คือ ครับ
ก่อนจะเป็นก็บางทีก็มีอาการนำ
ครับ
ก่อนจะเป็นบางทีก็จะมีอาการวูบวาบเห็นแสงภาพเบลอเป็นจุดๆประมาณยี่สิบนาทีก่อนเป็นห้านาทีก่อนเป็นนาทีเดียวก่อนเป็นหรือชั่วโมงนึงก่อนเป็น
อืม ครับ ครับ ครับ
ฮะ
อันนั้นก็เป็นอาการของคนที่บอกปวดไมเกรน คุณหมอครับ คราวนี้การปวดเนี่ยมันสามารถบอกได้ครับว่า ถ้าปวดแบบร้ายแรงเนี่ยมันจะเป็นถึงขั้นไหนคุณหมอ
ปกติแล้วไมเกรนจะเป็นซ้ำๆหมายความว่าถ้าเกิดก่อนจะเป็นมีแสงวูบวาบแบบไหนคราวหน้าก็เป็นแบบเดิม
ครับ
ครั้งที่แล้วปวดครึ่งชั่วโมงคราวนี้ก็ครึ่งชั่วโมง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันจะร้ายแรงคือมันไม่เหมือนเดิมฮะ
อืม
อย่างเช่นว่ามันแรงกว่าเดิมครั้งที่แล้วไม่มีปากเบี้ยวคราวนี้ปากเบี้ยว
ครับ เออ
ครั้งที่แล้วไม่มีชักคราวนี้มีชัก
ครับ ครับ
ครั้งที่แล้วไม่ถึงขั้นอาเจียนคราวนี้อาเจียน
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าร้ายแรงต้องไปหาคุณหมอด่วน
ครับ
ฮะ
ครับ คราวนี้สาเหตุของการเป็นไมเกรนครับคุณหมอ
สาเหตุของความเป็นไมเกรนคือไม่ทราบสาเหตุนั่นคือเกิดจากเวรกรรมไม่มีสาเหตุ
คืออยู่ดีๆนึกจะเป็นไมเกรนก็เป็นขึ้นมาเฉยๆ
ไม่นึกจะเป็นต้องมีกรรมทำมาก่อน
อืม
จริงๆแล้วคุณหมอพยายามหาสาเหตุเยอะ
ครับ
ก็พยายามก็ส่วนมากพบแต่ปลายเหตุ
ครับ
มีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูคลื่นสมองดูอะไรต่ออะไรก็พบว่ามันมีการแผ่กระจายของคลื่น
ครับ ครับ เออ
ทั้งแผงในช้าๆขึ้นมาเป็นจังหวะจังหวะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่าทำไมเป็นอย่างนั้นสุดท้ายนี่ก็คิดว่าเป็นจากเป็นจากยีน
ครับ ครับ อืม
ทำให้มีความแปรปรวนของสมองไวต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม
อื
เพราะว่ามีปัจจัยกระตุ้นหลายอย่าง
ม ครับอย่างงี้มันเป็นพันธุกรรมได้ไหมครับ
ครับ พันธุกรรมก็เกี่ยวข้องครับหรือบางคนอยู่ๆก็เป็นก็เป็นเลย
ครับ
โดยที่ไม่เป็นพันธุกรรมมาก่อนก็มี
ครับ
คือไม่มีประวัติครอบครัวมาก่อนก็มีครับผู้หญิงมักจะเป็นมากกว่า
ครับ โดยปกติ ทำไมอะครับคุณหมอ
เป็นอย่างนั้นเองนะฮะ
ด
มักจะเป็นผู้หญิงวัยทำงาน
ครับ
ฮะแล้วก็มักจะอยู่ออฟฟิศมากกว่า
ครับ
เป็นเพราะอย่างนั้นเอง
ครับแล้วส่วนใหญ่คนที่จะเป็นปวดไมเกรน
นะ
ปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยครับ เขาจะตั้งแต่อายุเท่าไรก็ถึงจะเริ่มเป็น เป็นโรคไมเกรนเนี่ยคุณหมอ
ส่วนมากยี่สิบฮะบางคนก็เป็นแต่สิบห้า สิบหกนะฮะแต่ส่วนมากประมาณยี่สิบถึงสี่สิบนี่แหละฮะเป็น
ครับ อืม
ฮะ
มันมีสาเหตุไหมครับว่าทำไมต้องเป็น ยี่สิบ
ไม่มีฮะแต่ว่าในคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะสังเกตได้ว่าอะไรทำให้เขาเป็นเขาเรียกว่าปัจจัยกระตุ้นในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
บางคนก็จริงๆแล้วปัจจัยกระตุ้นเนี่ยมีทุกอย่างเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการกิน
อืม
นะบางคนบางคนหิวก็เป็น
ครับ
นะอาหารหลายชนิดทำให้เป็นฮะ
ครับ
เขาต้องสังเกตตัวเองบางคนกินเนยแข็งจะเป็น
อืม
บางคนกินช็อกโกแลตจะเป็นบางคนกินส้มตำจะเป็นต้องสังเกตเอาเองนะฮะอาหารการนอนก็เหมือนกันฮะอดนอนแล้วเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ
นอนมากไปก็เป็น
ครับ
ฮะอารมณ์ด้วยฮะอารมณ์ทุกอย่างที่เป็นลบเป็นหมดเลย
ครับ
อย่างเช่นว่าเศร้าเกลียดเครียด
ครับ
ตกใจก็จะเป็น
อืม
แต่ว่าอารมณ์ดีมักจะไม่เป็น
ครับ
อย่างเช่นถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยไม่เป็น
<chuckles> ไม่ ไม่น่าจะเป็น
ไม่มีไม่มีเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ถูกอาจจะเป็นคือเครียดนะฮะแล้วก็
ครับ <chuckles> เพราะไม่ถูกเพราะเป็นไมเกรนเลย
แล้วก็ยังสิ่งแวดล้อมทุกอย่างอีกบางคนได้กลิ่นบางอย่างก็จะเป็น
ครับ
บางคนเห็นแสงวูบวาบจะเป็น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาต้องสังเกตตัวเองเลยว่าอะไรทำให้เป็น
ครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ คุณหมอครับ คราวนี้ครับ การทานยาคุมกำเนิดเนี่ย มันมีผลต่อการที่คุณผู้หญิงจะเป็นไมเกรนไหมครับ?
ใช่ครับเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยเกี่ยวข้องกับไมเกรนเขาพบว่าฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนเยอะจะเกี่ยวกับไมเกรนเพราะฉะนั้นยาคุมกำเนิดเกี่ยวนะฮะแล้วยังคนตั้งท้องช่วงแรกๆก็เป็นไมเกรนเยอะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นไมเกรนแล้วกินยาคุมคุณหมอก็จะต้องเปลี่ยนยาคุมเป็นแบบที่มีเอสโตรเจนน้อยๆ
ครับ
ฮะ
ครับ
เกี่ยวฮะ
ครับ คุณหมอครับ ปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดไมเกรนที่คุณหมอบอกมาเนี่ยครับ
ฮะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปัจจัยไหนมักจะก่อให้เกิดการปวดไมเกรนมากๆอะครับคุณหมอ
ส่วนมากคนที่เขาจะปวดไมเกรนก็จะมีอดนอน
ครับ
นะฮะแล้วก็ทานอาหารบางอย่างเขาจะเป็นเผลอไปทานเผลออดนอนหรือบางคนเครียดก็จะเป็น
ครับ อืม ครับ
ฮะส่วนมากปัจจัยเหล่านี้จะเป็นฮะกระตุ้นได้ได้ฮะ
ครับ นอกจากการปวดศีรษะแล้ว จากการอาเจียนแล้วเนี่ย มันมีผลข้างเคียงอย่างอื่นที่มันเกิดขึ้น อาการอย่างอื่นไหมครับคุณหมอครับ
บางคนตอนที่กำลังเป็นไมเกรนเนี่ยก็มีอาการทางสมองด้วยนะฮะ
ครับ
บางคนถึงกับว่าตอนนั้นมีชาบางส่วนได้
ครับ
บางคนมีชักนิดหน่อยก็ยังมีเลยนะฮะแต่ต้องเช็คก่อนว่าไม่ใช่สาเหตุที่ร้ายแรงอื่นๆนะฮะ
อืม ครับ
บางคนก็ตามองไม่เห็นชั่วคราวอะไรเงี้ยมีได้ทีนี้ไมเกรนคือพอเป็นมากๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือมันทรมาน
ครับ อืม
เป็นแล้วมันจะเศร้า
ครับ
เพราะว่ามันปวดบ่อยๆบางคนก็ความจริงก็มียารับประทานนะฮะมีทั้งยาแก้ไขกับยาที่กินป้องกัน
อืม ครับ
บางคนกินยาที่ป้องกันหลายชนิดก็ยังกันไม่ได้
ครับ
คือเปลี่ยนยาเป็นแรงขึ้นแรงขึ้นก็ยังกันไม่ได้
ครับ
บางคนกินยาที่แก้ไขบางทีก็กันไม่ได้แก้ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเศร้าเซ็งเบื่อ
ครับ ครับ คุณหมอไมเกรนสามารถรักษาให้หายได้ไหมครับ?
มันเป็นโรคเวรกรรมมากๆเลยผมเห็นทั้งคนที่หายแล้วก็ไม่หาย
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีสิ่งเร้าบางอย่างก็เป็นใหม่อยู่ได้นั่นเอง
ครับ
แต่ว่าคนที่ดีๆเนี่ยนะฮะก็อาจจะเดือนหนึ่งไม่ปวดเลย
อืม
สองเดือนไม่ปวดเลย
อืม
สามเดือนปวดครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่คนที่แย่ๆนี่คืออาทิตย์ละสามครั้ง
อาทิตย์หนึ่งเป็น สาม ครั้ง
ใช่ฮะสามเดือนนี่ก็เล่นไปสามสิบครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยเวรกรรมไม่เท่ากัน
อืม
หายขาดก็มักจะไม่มีแต่อย่างไรก็ตามบางทีถึงช่วงอายุหนึ่งก็ค่อยๆหายไปเอง
ครับ
ครับ
คุณหมอครับ ไมเกรนเนี่ย เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย โรคเนี้ยมันมีความอันตรายมากไหมครับคุณหมอ
มันไม่อันตราย นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะฮะคือมันไม่อันตรายขณะเดียวกันเนี่ยโรคอื่นเนี่ยที่ที่ดูแย่กว่านี้อย่างเช่นไซนัสอักเสบที่ผมว่าเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
หรือว่าหูน้ำหนวก
ครับ
พวกนั้นอันตรายกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่รักษาเนี่ยจะกลายเป็นฝีในสมองได้
อืม หมายถึงไซนัสเหรอครับคุณหมอ
ใช่ฮะ
ครับ
มันเป็นหนองอยู่ในจมูกนะไซนัสอักเสบ
ครับ
เป็นหนองอยู่ตรงนี้มันลามเป็นฝีในสมองได้เนี่ยนะแต่ไมเกรนเนี่ยไม่รักษาก็แค่ทรมานอยู่แค่นั้นน่ะ
อืม ครับ
มันมักจะไม่อันตรายกว่านั้น
ครับ
นี่คือประเด็นเลยเพียงแต่ว่ามันมันมันนำมาซึ่งความทรมานเราไปตลอดเวลาที่เป็น
ครับ อืม คือเป็นโรคที่เป็นแล้วทรมาน
ใช่ครับเวลาหายก็หายเดี๋ยวก็เป็นอีกแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเหมือนกัน
ไม่ส่วนใหญ่นะฮะอืมประมาณ เจ็ดแปดร้อย คนเนี่ยจะเป็นสักสิบคนสิบห้าคน
อืม
ฮะอันนี้ผมถามอยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
เวลาที่เราไปจัดประชุมเนี่ยจะมีคนในห้องห้องโถงเนี่ยประมาณร้อยคนพันคนให้ยกมือว่าใครเป็นไมเกรนบ้างเนี่ยจะมีประมาณสิบห้าคนยี่สิบคนอย่างเงี้ยในคนเป็นพัน
ครับ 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 ครับ
อย่างนี้ฮะ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณหมอครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ
ครับ ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับ ในเรื่องของไมเกรนครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับ ที่อยากจะรู้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย กิฟฟรีน โค คิว เท็น Max ครับ อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ